สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับสนธยาพาเพลินครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมรถตัดอ้อย John Deere CH 570 ครับ คันนี้ครับเครื่องยนต์ 6 สูบครับ 337 แรงม้าครับ แล้วก็มีรุ่นเป็น 375 แรงม้า แต่ผมไม่แน่ใจว่า รถคันนี้จะใช้เครื่องรุ่นไหนครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีความรู้ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ
ของผมปีมันบ่คือกันเนาะรถผมอ่ะ ปีนึงมัน
เขาเปลี่ยนให้ใหม่หมด
ปีนึงมันแตกเด้ปีกายนะ
ทั้งสองอาทิตย์
เยี่ยม
เขาประกันเหรอ
เยี่ยมไปนี่
ไอ้รถของไอ้บริษัท
อืม
เขาเคลมให้ใหม่ไม่ใช่ประกันนะประกันต่างหาก
โอ้บักเงินบ่มา ดีแล้วบ่มา
อืม
แบบรับประกัน2 ปีนะ
ครับ
แล้วก็ปล่องพัดลม ลมเล็ก
สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ
คนขับ <laughs> นี่ครับลูกสาว ต่อไปก็น้องแอนก็ต้องหัดขับแล้วจะได้ดัง <laughs> ตุนายก็มาแล้วครับเนี่ย
ตัวออกยาก
ตัวแก่วินก็มาแล้วครับเนี่ย วันนี้วันดีครับเจิมรถ
ออกยาก
ตัดอ้อยครับ 5 CH 570ครับ ตัวแก่ซักก็เตรียมเครื่องเสียงครับ <laughs> มีเท่าแก่รถตัดอ้อยครับ นี่มาจากบ้านหันครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมไปถ่ายนะครับ
บ้านหนองหว้าตลอด
บ้านหันนะ
บ้านหนองว่า
น้องว่า
หนองกรุงหนองว่าโนนศิลาหนองม่วง
ก็
ข้างไหนอ่ะ
รู้จักไหม
เอาอยุสมรถไทย
เข้าไปหนองม่วงนะ
ตรงนู้นเหรอ อ๋อ
เอาอยุสมรถไทย
หน้าค่ายทหารนะ
อืม
เขาวางไว้
ครับนั่นนะ ตัวนายใส่ก่อนเลยตัวนายอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
ใส่ก่อนเขาเลยอ่ะ ตัวแกสักคุมเครื่องเสียงครับ มาดูอาณาจักรของ เท่าแก่เสิร์ชครับตอนนี้มีรถไถอยู่ครับรถคีบรถ เพิ่มมาเป็นรถตัดอ้อยครับ เจอกันฤดูกาลนี้ครับ กับเท่าแก่เสิร์ชครับ มาดูครับมิซูบิชิฟูโซ่ครับตัวนี้ เอาไว้ขน น่าจะเป็นกากน้ำตาลครับ นี่ครับ ฮีโน่ มีฮีโน่คันหนึ่งครับ อีซูครับ ฮีโน่500ครับเนี่ย เทเลอร์ครับรถพ่วงครับ นี่รถคีบก็ยังอยู่ครับ ตอนนี้ครับกระเช้ามาแล้วครับ เช้าสีเขียวครับเตรียมพร้อมเลย อันนี้ก็คันน้อยครับคูต้าคันน้อย เอาไว้สำหรับ พ่นยา สูบน้ำก็อันนี้ ใช้แบบนี้แล้วครับ24แรง วันนี้ครับจะเจอมีโอกาสได้เจอเท่าแก่อ้อยหลายเท่าแก่ครับ มางานนี้ครับ รวมเท่าแก่อ้อยครับนะ
มาเลยมาเลย
<laughs> นี่ครับ เท่าแก่อ้อยครับ <laughs> เอาไว้เติมน้ำมันรถตัดอ้อยครับ จะยกใส่รถกระบะครับ นี่ ปั๊มน้ำมันเคลื่อนที่ครับ ตอนนี้ครับ อาจารย์โตจะเจิมรถแล้วครับ วางพิเศษ แดดส่องว่ะ ถ่ายรถ10 ล้อด้วยครับ คนขับ
สำหรับมื้อนี้ก็ คือที่ เสร็จพิธีทางพระพุทธศาสนาของเขาแล้วนะครับ ต่อไปก็มีแต่มวลอย่างเดียวละครับมื้อเนี่ย ยาวเลยครับ นักร้อง ฝ่ายหญิงฝ่ายชายเสียเลยครับ แต่ว่าให้ ผู้ใหญ่บ้านเปิดงานสากวัน ผู้ใหญ่บ้านไปประชุมมาแล้ว ว่าไปยังพอว่ามาเดี๋ยวผมมอบให้เองครับ ไม่มีปัญหา เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเลือกเข้ามาทำงาน
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ